สวัสดี ช่องอะไรแล้ววะ ช่อง Fuck UFO นะทุกคน วันนี้จะมา ไม่รู้จะมาทำอะไรอ่ะ ทำอะไรดีทุกคน ทำอะไร ทำอะไรดี ใครที่ไม่นอนฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวทุกคน ฝากกดไลค์ Subscribe สวัสดี MMMJ ฝากไปกดติดตามช่อง MMJ ด้วยนะ เดี๋ยวผมมา บ๊ายบาย มาแล้วนะทุกคนนะ วันนี้เราจะมาทำการเล่นนะ ทุกคนฝากไปกดติดตามช่องไปคิลเลอร์ด้วยนะ ทุกคนนะ ทุกคน นะ ใครจะมาแบบกดไลค์อ่ะ ก็กดช่องผมด้วยนะ ฝากกดไลค์ช่องผมด้วย นี่คือใครเห็นอะไรบ้างคนนั้นคือพระเจ้าเว้ย นะ นอนละ ค่อยมาเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ วันนี้เราลาไปก่อนละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เฮ้ย ไม่ใช่ ยังไม่ได้นอน เดี๋ยวค่อยนอนนะ นี่ อย่าไปลืมนะ ซื้อรถกันด้วย 5 ล้านบาท ไม่ใช่ โอ้โห รถอะไร 5 ล้านบาทวะ อื้อหือ โคตรเหี้ย แบบขายกับโทรศัพท์ไม่มีกล้องใหญ่ เข้าใจปะ เนี่ยไม่มีโทรศัพท์ มีแต่กล้องนะ เขาใครเป็นหมอดูนะ ฝากดูลายนิ้วมือกูด้วย นี่นะ สองจุดดีๆนะ โฟกัสนะ ก็คือโฟกัส 1,000 ล้านเท่านะ อือฮึ จ้าปะ ไม่เปิดหน้าหรอกนะ ไม่เปิดหน้าวันนี้ แต่ว่าเปิดปีหน้า ไม่รู้จะเปิดวันไหนแหละ ถ้าผู้ติดตามน้อยก็จะเปิดหน้า เข้าใจไหม ถ้าผู้ติดตามน้อยก็เปิดหน้า เป็นคำเตือนจากซีเกมนะทุกคน บาย ปิดคลิป